ต้องสวัสดีกันด้วยครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมครับรายการ เค ซี ที ที วี เพลงครับก็ วันนี้จะมาโปรโมท channel ครับ กับ channel MMMB Studio นะฮะ ก็ channel นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ ก็จะมีพวกสาระอะไรพวกนี้ก็จะ cast เกมอยู่บ้าง นะฮะ ก็ channel นี้ก็ดีอยู่นะฮะ แบบมีประโยชน์มาก เจ๋งโคตรๆเลยนะฮะ สามอันดับที่เกมที่ cast เร็วๆนี้ ตึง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  นี่ครับเขาก็จะรีวิวเกม พวก Minecraft นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็น Minecraft กับ Terraria นะครับ แล้วก็ Intro นะฮะ สนุกโกเลมหน้าประหลาด นี่ครับ channel นี้มีประโยชน์นะฮะ โอเคก็ โปรโมทไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ